เราก็มาต่อกับแบตเตอรี่ YUASA 65 แอมป์ 12 โวลต์กันต่อนะครับ สืบเนื่องมาด้วย EP ที่ 4/1 นะครับ คือเราได้ทำการซ่อม แล้วก็ทำการชาร์จช่องนี้ช่องเดียวนะครับ คือเซลล์นี้แหละเกิดอาการเซลล์ตันนะครับ ไม่เก็บประจุไฟ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำ EP นี้ขึ้นมานะครับ คือเราทำการซ่อม ก็จะมาสรุปคลิปนี้ให้ชมกันนะครับว่าแบตเตอรี่ YUASA 12 โวลต์ 65 แอมป์ลูกนี้นะครับ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ สืบเนื่องมาด้วยเซลล์ที่อุดตันเนี่ยเกิดการช็อตนะครับผม ไม่เก็บกระแสแอมป์คือผมจะปิดเครื่องแล้วนะครับผมจะปิดเครื่องเชื่อมโมแล้วนะครับ มัน0โวลต์นะครับ0แอมป์0โวลต์คือเซลล์ช็อตนะครับ ก็ได้ปิดเครื่องเชื่อมโมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือแบตเตอรี่ลูกนี้เนี่ยคือซ่อมไม่ได้ก็คือซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเซลล์ช็อต อาการของเซลล์ช็อตก็คือเซลล์นี้นะครับ มันจะมีความร้อนตรงนี้นะครับผม ตรงด้านข้างนะเราจะเปิดแฟลชให้ชมนะครับ อาการของเซลล์ช็อตก็คือแบตเตอรี่เขาจะบวมขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะไม่มีปฏิกิริยานะครับ ตรงสะพานไฟ แล้วระหว่างที่เรา